สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสู้กับภัยนะคะ รายการที่จะทำให้คุณรู้วิธีการสู้กับภัย วันนี้อยู่กับดิฉันเจรวรรณประสมทรัพย์ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ทางกระทรวงมหาดไทยได้มีการ แต่งตั้งโยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดใหม่นะคะ 18 จังหวัดด้วยกัน ซึ่งในวันนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ คุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณก็ได้เป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศนะคะแล้วก็มอบนโยบายและแนวทางการปฏิบัติราชการแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ 18 คน รวมไปถึงผู้ตรวจราชการกระทรวง 4 คนด้วยนะคะ โดยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะได้แสดงความยินดีกับผู้ว่าราชการและผู้ตรวจราชการทุกคนที่ได้รับตำแหน่งใหม่ในครั้งนี้ แล้วก็ยืนยันว่ากระบวนการแต่งตั้งนั้นได้มีการพิจารณากลั่นกรองด้วยความรอบคอบและทุกคนถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ การที่จะได้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นถือว่ายาก แต่การรักษาตำแหน่งไปจนสู่ความก้าวหน้าในหน้าที่เป็นเรื่องที่ยากกว่า ดังนั้นจำเป็น นะคะจึงเป็นสิ่งท้าทายที่จะต้องเดินหน้าในการทำงาน ผลงานที่ออกมาจะทำให้ได้รับโอกาสที่ดีต่อไปในอนาคตด้วย แล้วก็ยังได้ฝากไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดรวมทั้งผู้ตรวจราชการนะคะให้ตั้งใจทำงานเต็มที่ แล้วก็ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะยังกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าในเรื่องของรายได้ประชามติประชาชาตินั้นพบว่ารายได้ส่งออกจากสินค้าอุตสาหกรรมมีมากกว่าสินค้าเกษตร ซึ่งการประชุมแผนพัฒนาจังหวัดพบว่ามีชาวบ้านที่มีวิถีชีวิตเป็นเกษตรกรเนี่ยอีกจำนวนมากยังมีรายได้น้อยดังนั้นนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดจึงจะต้องไปช่วยเหลือเกษตรกรคอยให้ความรู้แล้วก็แนวทางที่จะเพิ่มพูนสินค้าเกษตร เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรด้วย และลดช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนให้เหลือน้อยลงด้วยค่ะ นี่ก็เป็นการมอบนโยบายให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดใหม่นะคะทั้ง 18 คนและผู้ตรวจราชการกระทรวง 4 คนด้วยนะคะ หลังจากนี้ ทางผู้ว่าต่างๆนะคะก็จะได้ดำเนินการตามนโยบายที่มท.1 นั้นได้มอบหมายไปค่ะ อีกปัญหาหนึ่งนะคะที่ทางจังหวัดจะต้องเร่งแก้ปัญหานั่นก็คือในเรื่องของ การบูรณาการนะคะแก้ปัญหาน้ำท่วมแล้วก็ภัยแล้งนะคะ ซึ่งทางจังหวัดลำพูนเองค่ะ ตอนนี้ได้ หาแนวทางในการบูรณาการบริหารโครงการนะคะ ทั้งเรื่องของน้ำท่วมแล้วก็ภัยแล้งให้สอดคล้องกันนะคะ เพื่อการแก้ปัญหาที่เป็นไปอย่างบูรณาการแล้วก็ยั่งยืนในอนาคตด้วยค่ะ โดยทางผู้อำนวยการโครงการชลประทานพื้นที่ลำพูนนะคะจังหวัดลำพูนค่ะ คุณสกลหานพิทักษ์กุลนะคะ ได้บอกถึงแนวทางในการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อใช้ประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ ประกอบไปด้วยโครงการอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ในพื้นที่ตอนบนนะคะ ของลุ่มน้ำประกอบไปด้วยเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนและเขื่อนแม่กวงอุดมธาราโครงการชลประทานขนาดกลางประกอบไปด้วยอ่างเก็บน้ำขนาดกลางจำนวน4โครงการที่เป็นของ จังหวัด ลำพูนนะคะรวมไปถึงฝายทดน้ำขนาดกลางด้วยแล้วก็ โครงการชลประทานขนาดเล็กด้วยนะคะที่จะนำมาบริหารจัดการเชื่อมโยงกันซึ่งแนวทางนะคะจะต้องพิจารณาแผนการบริหารจัดการน้ำในภาพรวมของพื้นที่ลุ่มน้ำปิงตอนบนตั้งแต่จังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ต้นน้ำสะท้อนความสมดุลระหว่างการใช้น้ำด้านการเกษตรการอุปโภคบริโภคการอุตสาหกรรมการป้องกันน้ำท่วมและการรักษาระบบนิเวศทางน้ำผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้ใช้น้ำทุกภาคส่วนในพื้นที่ลุ่มน้ำปิงตอนบนคือจังหวัดเชียงใหม่และลำพูน รวมไปถึงมาตรการการใช้สิ่งก่อสร้างในเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนด้วยนะคะก็จะมีการ จัดทำนะคะข้อมูลมาซึ่งมีสถานีสูบน้ำในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่จำนวน 58 แห่งและสถานีสูบน้ำในพื้นที่จังหวัดลำพูนรวมพื้นที่การเกษตร 200,000 กว่าไร่นะคะไปสำรวจแล้วก็จัดทำฐานข้อมูลความต้องการใช้น้ำในทุกกิจกรรมของทุกภาคส่วนในพื้นที่ลุ่มน้ำปิงตอนบนด้วยค่ะ การบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำปิงตอนบนนี้นะคะก็จะให้ความสำคัญใน2ประเด็นหลักก็คือการบรรเทาการป้องกันน้ำท่วมในช่วงฤดูฝนและการบรรเทาปัญหาภัยแล้งความต้องการใช้น้ำของทุกภาคส่วนมีแนวโน้มสูงขึ้นนะคะซึ่งแหล่งต้นทุนน้ำนะคะมีเท่าเดิมเกิดน้ำท่วมเพิ่มขึ้นมีความรุนแรงขึ้นจากสภาวะอากาศโลกสิ่งเหล่านี้ก็จะต้องนำมาพิจารณาร่วมกันในการแก้ปัญหาแบบบูรณาการเพราะว่าบางทีไปมองมิติเดียวนะคะคือเรื่องของน้ำท่วมก็ไปบริหารจัดการน้ำปล่อยน้ำออกมาเพื่อที่จะป้องกันน้ำท่วมแต่พอปีนี้นะคะแล้งจัดหลายๆจังหวัดก็เลยประสบปัญหาไม่มีน้ำกินน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภคแหล่งน้ำตามธรรมชาตินั้นก็แห้งเหือดหายไปนะคะอย่างเช่นที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะบุรีรัมย์ก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีปัญหาของภัยแล้งหนักเอามากเหมือนกันนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยชาวบ้านใน4หมู่บ้านนะคะได้ร่วมกันลงขันซื้อน้ำมันเติมเครื่องสูบน้ำนะคะที่ขอสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาสูบผันน้ำจากคลองส่งน้ำชลประทานไปใส่ในสระกลางของหมู่บ้านนะคะเพราะว่าอีกไม่กี่เดือนนะคะก็จะเข้าสู่ภาวะฤดูแล้งแบบเต็มรูปแบบแล้วในขณะนี้ปัญหาก็เริ่มที่จะส่งสัญญาณหนักเอาแล้วเหมือนกันนะคะก็เลยต้องร่วมกันลงขันซื้อน้ำมันเติมเครื่องสูบน้ำกัน มาต่อกันที่อีกปัญหาหนึ่งนะคะที่ดูเหมือนว่าตั้งแต่ในช่วงปลายปีนะคะจนไปถึงเดือนมีนาเมษานะคะจะเป็นปัญหาแบบนี้ในทุกปีนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดทางภาคเหนือค่ะนั่นก็คือปัญหาหมอกควันไฟป่านะคะซึ่งชาวบ้านก็จะมีการเผาป่ากันเพื่อที่จะ หาของป่ากันบ้างละนะคะรวมไปถึงการแผ้วถาง พืชนะคะ ในสวนแล้วก็ไปเผากันเพื่อที่จะเตรียมพื้นที่ในการเพาะปลูก พืชผักชนิดใหม่ด้วยนะคะก็เลยทำให้มีปัญหาหมอกควันไฟในพื้นที่จังหวัดทางภาคเหนือตอนนี้หลายจังหวัดทางภาคเหนือก็พบค่าฝุ่นละอองเพิ่มแล้วนะคะแล้วก็มีการรณรงค์ให้ประชาชนนั้นลดการเผาในปีนี้นะคะ มีการกำหนด 80 วันอันตรายด้วยซึ่งใน 9 จังหวัดเนี่ยดูเหมือนว่าจังหวัดลำพูนก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่สถานการณ์เริ่มที่จะมีสัญญาณไม่ดีแล้วนะคะเราไปตรวจสอบเพิ่มเติมกับทาง ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำพูนนะคะคุณชุมพรอินตะเทพนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะในจังหวัดลำพูนเองตอนนี้ในพื้นที่เรื่องของปัญหาเผาป่าหมอกควันไฟป่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะสัญญาณ
ก็ เมื่อกี้ผมเพิ่งออกไปอำเภอลี้มานะฮะ
ค่ะ
ก็ถ้าพูดถึงจำนวนปริมาณเชื้อเพลิงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทางด้านการเกษตรเนี่ยเยอะมากครับไอ้ พอๆปีกายฮะไอ้พวกไอ้ตอซังข้าวโพดอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
ซึ่งไอ้ทางเกษตรเขาก็พยายาม ไอ้รณรงค์นะให้ไถกบแล้วก็ให้ทำปุ๋ยหมักอะไรนะแต่ว่าเศษวัสดุมันเยอะมากๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าเป็นห่วงอะแล้วก็แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้แห้งนะแห้งอย่างมากนะ
ค่ะ ค่ะ
หญ้าข้างทางนี่แห้งไปหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำมีน้อยนะน้ำต้นทุนตรงนี้เราน้อยมากนะครับ อันนี้พูดถึงแง่ของ เชื้อเพลิงที่จะอำนวยเกิดเหตุการณ์นะฮะ
ตอนนี้เราไปสำรวจมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับเมื่อกี้ผมออกไปดูพื้นที่มานะครับ
ค่ะค่ะทีนี้
ทีนี้ทางด้านการเตรียมการเนี่ยนะความจริงเราคุยกันตั้งแต่ธันวาละนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการทำแผนมีการตั้งศูนย์มีการประชุมอะไรเตรียมการตั้งแต่ธันวาละนะฮะ
ค่ะ
ความพร้อม หน่วยทุกหน่วยก็พร้อมนะฮะทั้งไม่ว่าทางป่าไม้ทางเจ้าที่ปภ.เองหรือทางเกษตรพวกนี้ก็พร้อมหมดนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ตัวชาวบ้านเองนะฮะ คือชาวบ้านเองเนี่ยความจริงอ่ะคนส่วนใหญ่นะเขาก็ตระหนักถึง ความเสียหายความเดือดร้อนนะ
ค่ะ
ก็ปีก่อนเราเคยเดินโดนกันมาพอสมควรอ่ะนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ส่วนมากก็โอเคนะเขารู้ว่ามันจะเป็นโทษยังไงก็ทำปุ๋ยหมักบ้างทำอะไรบ้างนะฮะ
ค่ะ
แต่นอกจากบางส่วนเนี่ย เรา control ไม่ได้ไอ้อย่างไอ้ คนไม่เต็มอยู่ดีๆจุดไฟเผาบ้านชาวบ้านเขาอย่างเงี้ยเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ มันก็เหนือการควบคุมนะแต่ส่วนใหญ่จะพูดรู้เรื่องคนรุ่นใหม่เด็กนักเรียนอะไรชาวบ้านรุ่นใหม่ๆนี่ก็ไม่เท่าไหร่นะ
ค่ะ
แล้วเขาก็รู้นะว่าไอ้ มันไม่ได้ไม่คุ้มเสียการไปจุดเอาผักหวานเอาไข่มดเอาอะไรพวกนี้มันได้ไม่คุ้มเสียนะเขาก็รู้
อืม ค่ะ คือปัญหาเนี่ยชาวบ้านเขารู้หมดแล้ว
แต่บางทีถ้ามันจะเกิดเนี่ย มันจะเป็น เหตุสุดวิสัยมากกว่าว่ามันเชื้อเพลิงมันเยอะมากและน้ำเรามีน้อยมากนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้าไม่ใช้วิธีการเผา เราแนะนำเขาให้ทำยังไงอะคะ
มีทั้งทำปุ๋ยหมักแล้วก็เอาไปไถกลบนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้โอ้โหมันปริมาณหน่อยผลผลิตทางการเกษตรพวกนี้มันมากเป็นภูเขาภูเขาอย่างเงี้ยฮะมัน
ค่ะ
ก็ทำได้ไม่หมดมันกำจัดได้ไม่หมดนะครับผม
อืม
เราเคย เมื่อปีก่อนแล้วก็เคย แนะนำให้เอามาทำเป็นอาถ่านอัดแห้งอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
แต่ว่าผลผลิตมันเยอะเหลือเกินนะฮะตอนนี้
อืม พอไปเห็น
ก็ทำให้น่ากลัวอยู่นะครับ
เศษเชื้อเพลิงแล้วเนี่ยเราเป็นห่วงไหมคะปีนี้เนี่ยสถานการณ์มันจะรุนแรงเท่าปีที่ผ่านมาหรือเปล่า
ถ้าในความคิดของผมคิดว่าจะไม่รุนแรงเท่านะเพราะว่าชาวบ้านเขาก็ตระหนักพอนะตระหนักดีนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่นอกจากว่าความเสี่ยงมันสูงเชื้อเพลิงมันเยอะนะแต่สิ่งที่กลัวคือเรื่องแล้งนะครับเพราะน้ำเรามีน้อยมากเลยตอนนี้นะ
ค่ะ ค่ะถ้าเกิดมีไฟป่าเกิดขึ้นมาแหล่งน้ำที่เราจะนำไป
ครับ ใช่ฮะ
ฉีด
น้ำเราจะไม่มีฮะ
ระงับเพลิงก็จะไม่มีใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อแล้วอำเภออื่นๆล่ะคะเห็นบอกว่านอกจากอำเภอลี้ก็ยังมีทุ่งหัวช้างแม่ทาแล้วก็อำเภอบ้านโฮ่งที่มีปัญหาเยอะๆเหมือนกัน
ใช่ฮะ แล้ว มีปัญหาสี่อำเภอนี้นะ
ค่ะ
ลี้จะมากที่สุดนะฮะเพราะว่ามันมีพื้นที่ปลูกข้าวโพดเยอะนะพื้นที่เขากว้างนะ
ค่ะ
ทุ่งหัวช้างก็มีบ้างนะ แม่ทานี่เป็นในป่าเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็บ้านโฮ่งนะบ้านโฮ่งก็มีบ้างนะ
อืม
แต่ถ้าพูดถึงความรุนแรงเนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่เท่าปีกายนะเพราะ
ค่ะ
ปีกายเนี่ย มันเผากันไปเชื้อเพลิง ตกค้างตามป่ามันเยอะนะ
ค่ะ
ตอนนี้ที่น่ากลัวคือพื้นที่การเกษตรเนี่ยแหละครับนะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เศษวัสดุมันเยอะแต่ในป่านี่ปีกายมันไหม้ไปบ้างอะไรเงี้ยมันก็ไม่มากมายนะ
อืม คือตอนนี้เราก็ต้องไปคุมเข้มไม่ให้เขาเผาใช่ไหมคะ
ครับครับ
เออ
ทำทุกวิถีทางแหละครับทั้งรณรงค์ทั้งแนะนำให้เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำทุกอย่างทั้งด้านการบังคับใช้กฎหมายด้วยนะฮะก็
ค่ะ
แจ้งทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านก็มี ใครทำก็ต้องจับนะต้องลงโทษนะก็มีทุกมาตรการนะครับผม
อืม ค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ก็เป็นปภ.นะคะจังหวัดลำพูนคุณชุมพรอินตเทพนะคะเพิ่งกลับมาจากการไปสำรวจจำนวนปริมาณเชื้อเพลิงนะคะก็คือเศษเชื้อเพลิงพวกตอซังข้าวโพดต่างๆในพื้นที่อำเภอลี้ปรากฏว่าปริมาณเนี่ยก็มากเท่ากับปีที่แล้วเลยนะคะก็เป็นห่วงว่าชาวบ้านเนี่ยเขาจะเลือกใช้วิธีการเผาอีกเหมือนปีที่แล้วหรือไม่ซึ่งก็ถ้าเกิด ใช้วิธีการเผาเนี่ยนะคะปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่จังหวัดลำพูนแน่นอนว่าจะต้องมีความรุนแรงมากเท่ากับปีที่ผ่านมาซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า 10 ไมครอนแล้วมีค่าเกินมาตรฐานที่กำหนด 120 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรในพื้นที่จังหวัดลำพูนเนี่ยนะคะสูงมากเลยนะคะพบ อยู่ประมาณ 22 วันนะคะแล้วก็สูงกว่าปี 2554 ด้วยไปพบเนี่ย hotspot นะคะก็คือจุดที่มีความร้อนต่างๆเนี่ย293 จุดด้วยกันถือว่าจังหวัดลำพูนเป็นหนึ่งใน 9 จังหวัดทางภาคเหนือที่มีปริมาณการ เผาป่าแล้วก็ทำให้มีควันไฟหมอกควันนะคะปกคลุมในพื้นที่จำนวนมากเลยทีเดียวนะคะนี่ก็เป็น วาระแห่งชาติแล้วนะคะที่ทางรัฐบาลของ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะได้เอาจริงเอาจังมีการกำหนดเป็น 80 วันอันตรายตั้งแต่วันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมานะคะไปจนถึง 10 เมษายน 2556 นี้นะคะก็หวังว่าสถานการณ์หมอกควันไฟป่าในพื้นที่จังหวัดทางภาคเหนือจะไม่รุนแรงเท่ากับปีที่ผ่านมานะคะเรื่องของปัญหาหมอกควันเรายังคงต้องติดตามอยู่ส่วนเรื่องของการสร้างรายได้ให้กับประชาชนนะคะในพื้นที่ต่างๆนั้นก็ยังมีความสำคัญอยู่ซึ่งสินค้า OTOP นะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่จะทำให้ประชาชนนั้นได้มีรายได้นะคะในชุมชนมีการสร้างงานในชุมชนด้วยซึ่งในเบรกหน้านะคะเราจะมาพูดคุยกับ สินค้า OTOP นะคะที่เป็นชุมชนต้นกำเนิดนะคะของโครงการชุมชนยิ้มนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนค่ะ